ก็สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับพี่โอเรื่องที่เราสองคนจริงๆไม่ใช่สองคนหรอกหลายหลายคนรวมกันไปเอาศพพี่กรออกมานะครับจริงๆเราก็ได้ข่าวว่าพี่กรถูกยิงมาตั้งแต่วันที่5นะ5กรกฎาคมมารู้ข่าวภายหลังว่าพี่กรเสียชีวิตเพราะว่าเราก็มีข่าวเราในเรือนจำของพม่าความเป็นอยู่ของชาวบ้านในเรือนจำพม่าแล้วก็ทราบโดยตลอดเพราะว่ามีการส่งข่าวเป็นระยะแล้วก็แต่ข่าวที่ได้มาคือมันเป็นการส่งต่อเป็นทอดๆนะครับไม่ได้คุยโดยตรงกับชาวบ้านในเรือนจำที่ก็เลยทราบมาว่าพี่กรเสียชีวิตแล้วก็ศพถูกฝังไว้ข้างบ้านผมแต่ว่าข้างบ้านนี่มันก็กว้างนะ
สวัสดีครับ บริเวณกว้างครับ3-4 ไร่ตรงนั้นนะ
เราก็เลยพยายามที่จะเอาศพพี่กรออกมาให้ได้นะครับก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวปากจันนะครับเขาก็เป็นชาวบ้านเรียกสองสัญชาติก็อาสาว่าเขาจะไปขุดศพพี่กรมาให้ตอนแรกบอกว่าไม่เอาตังค์คุยไปคุยมาก็บอกเดี๋ยวต้องไปเคลียร์ฐานพม่า
ต้องมีค่าใช้จ่ายต้องไปเคลียร์กับฐานพม่า
ผมก็ให้ไป10,000นะครับก็ฝากเขาไปให้นั่นแหละก็รออยู่ภายหลังปรากฏว่าพอเขารู้ว่าเป็นเงินผมปุ๊บเขาไม่กล้าเอา <laughs> ฝากในหัวชานมาคืนให้แล้วก็บอกว่าไม่กล้าไปเราก็เลยจะทำไงดีนะ
ต้องทำกันเอง
ก็ครั้งแรกก็เลยนัดรวมพลกันนะครับที่ช่องกินหมูของสิงห์เป็นคนไปนะแล้วก็เราก็ให้พ่อเราขับรถไปส่งผมมาไปกับพี่โอก็ไปนอนบ้านผู้ใหญ่เลยนะผู้ใหญ่รงมั้ง
ผู้ใหญ่รงรู้สึกว่าชื่อแกก็นานแล้วกันจำไม่ได้แต่ว่าน่าจะชื่อรงเนี่ยครับผู้ใหญ่รง
ที่บ้านช่องกินหมูก็ไปนอนกันคืนนึงตอนเช้าก็ลงจากช่องกินหมูไปมันจะลงไปตรงนั้นค่อนข้างสูงนะ
ขึ้นเขาไปยาวสูงไปถึงหลังคาน พอถึงหลังคานปุ๊บต้องเดินตามคานมาแล้วก็
ลงไปด้านล่าง
ลงไปด้านล่างอีกเหวนึง
มีบ้านชาวบ้านอยู่หลังหนึ่งบ้านชาวบ้านนั้นก็อยู่มานานปลูกสวนปลูกอะไรแล้วอยู่ทางการไทยก็ไปบอกว่าฝั่งพม่าแต่เขาก็ไม่สนแล้วเขาก็ยังอยู่กันครับก็คือเขาชื่อนั้นลุงดำรู้จักชื่อผมด้วยผมเพิ่งมาครั้งแรกแต่เขารู้จักชื่อผม
ลุงดำ แก โอ้อัธยาศัยดีครับคนสุราษฎร์
ลุงสิงห์เขารอที่หน้าขาเขาไม่ดีตอนนั้นไปกันมีลุงสิงห์มี ตาเยามีลุงท่อนะแล้วก็มี
พี่เทือง
เทือง
แล้วก็พี่
แล้วก็ใครนะสองสามคนนะ
ไอเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวกับรงเนี่ยก็คือเขาเป็นหลานพี่เล็กเป็นลูกพี่โขม
ลู กตะโข
ตะโกพี่โข
เป็นน้องของผู้ใหญ่เล็ก
นะครับ เราก็ไปกันแล้วก็ ลุงสิงห์เนี่ยแกสภาพแกเดินไม่ไหวหรอกแกก็รอบ้านลุงดำนั่นแหละ เราก็เดินกันไป <laughs> เดิน
โดนตาเยาพาหลงเลยครับไปอะ
ก็รอบนั้นรู้สึกว่า
ไม่ได้
ไปถึงก็เราไปถึงเย็นผมก็ไม่ได้เตรียมตัวนะกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะเหมือนเดิมพกกระเป๋ากล้องไปอันนึงแต่ว่าช่วงนั้นเราพกปืนไปแหละปืนสั้นไปพอไปถึงหลังบ้านเรานะหลังเก่าหลังแรกเลยก็ปรากฏว่า
ไม่กล้าลงไปข้างล่าง
ไปยืนมองอยู่แล้วเผอิญลมมันพัดสังกะสีดังตุ้มตุ้มตุ้มตรงนี้เขาก็
พวกนี้ก็ว่าทหารอยู่
ทหารมันกำลังงัดสังกะสีแน่เลยว่าไม่กล้าไปว่า แต่เราก็50-50นะมันก็เย็นแล้วก็ไปมองยืนมองก็มีค่ายทหารพม่าอยู่จริงๆเราก็พยายามสังเกตว่าไอ้ค่ายทหารพม่ามันมีคน
มีคนเดินบ้างไหม
แต่มันก็ไกลมองไม่ค่อยเห็นแล้วมันจะมืดแล้วด้วยแล้วเสบียงไม่เตรียมไปอะไรก็ไม่เตรียมไปเพราะคิดว่าไปถึงก็
ไป ถึงก็กลับ
เพราะตายอแกเคยหนีทหารพม่ามาตอนวันที่4กรกฎาคมแกหนีมาทางสันเขานั่นแหละ
มาตกหมู่บ้านหินหมูเหมือนกัน
แล้วแกบอกก็เดินแป๊บเดียวเราก็เชื่อแกเดินแป๊บเดียวก็ไม่ได้เตรียมอะไรเย็นแล้วยังไม่ได้กลับก็เลยบอกถ้าเดินกลางคืนได้เราก็ไม่กล้าฉายไฟเพราะว่ากลัวว่าอาจจะมีทหารพม่าอะไรลาดตระเวนแถวนั้นอาจจะซวยก็ได้
เลยต้องนอนบนหลังคาน
ใช่ แล้ว
ไฟก็ก่อไม่ได้ก็อย่างโคตรหนาวเลย
โคตรเหนื่อยเลยตั้งแต่นอนมาที่นี่เหนื่อยที่สุดแล้วเพราะว่าปกติถ้าเรานอนนะเราก็ก่อไฟก่ออะไรคลายหนาวได้แต่นี่มันไม่ได้เลย
ต้องนั่งกอดกันฮะ
นั่งกอดยังจำได้กอดกันโอ้ผู้ชายกับผู้ชายกอด
จับคู่กอดกัน <laughs> มาได้ไออุ่น
โคตรหนาวโคตรหนาวแล้วก็นอนเป็นที่ลาดเอียงนะตอนนอนอยู่บนสันคานตื่นมานุ่มกลิ้งอยู่ข้างล่าง
<laughs> ก็ซ้ายไปไกลกว่าเพื่อน
ตอนดึกตายาวบอกว่าเดี๋ยวเขาชวนลงไปดูข้างล่างในหมู่บ้าน ผมถามว่าไปทำอะไร
เออเออใช่ใช่
เขาบอกว่าไปดูสังเกตการณ์ผมบอกโอ้ยสภาพผมเนี่ยถ้าไปยิงเนี่ยพอไหวย
เออิ
งแล้วไม่ต้องหนีนะ <laughs> แต่ถ้าไปเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมวิ่งไม่ทันคนอื่นผมไม่ไปหรอกผมบอก
ให้วิ่งหนีไม่ไหวแล้ว
ก็ไปยืนซุ่มอยู่ตอนเช้าแล้วก็เดินกลับน้ำก็ไม่มี อาหารก็หมดโอ้โหสภาพทุรนทุรายมากเลยเดิน
ต้องมา พอเริ่มลงจะเข้าช่องหินหมูต้องมาตัดหยวกกล้วยกินไงครับ
กินหยวกกล้วยอีกแล้วอาหารหลักแต่โชคดีพอไปถึงปุ๊บปรากฏว่า ลุงสิงห์มันแกรู้ใจแกก็กับลุงดำก็หุงข้าวข้าวขนม
อ๋อตอน ไปถึงก็ลุงสิงห์เอากับข้าวเอาข้าวมารออยู่ที่บ้านหลังสุดท้ายที่ว่าเรา
บ้านลุงดำนั่นแหละ
บ้านลุงดำนั่นแหละ
ก็กลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาไหมครั้งที่สองเรามา
อีกสักอาทิตย์นึงได้มั้งอาทิตย์ นัดรวมกันใหม่
แต่ตอนนั้นลุงสิงห์ไม่มาลุงสิงห์ให้พี่ชนมาลุงสิงห์ติดธุระอะไรไม่รู้แล้วก็เราไปนัดรวมกันบ้าน
ผู้ใหญ่ดงเหมือนที่เดิม
ไม่ใช่แต่บ้านลุงท่อก่อนบ้านเมียลุงท่อที่ชุมพร
บ้านเมียลุงท่อ
ตอนนั้นให้กุ้งไปส่งผมกับพี่โอ๋กุ้งไปส่งที่นั่นแล้วก็ไปกับตาเยาปรากฏว่ามีคนใหม่มาเพิ่มอีกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนใหม่ใคร
เออเป็นใคร
มารู้ทีหลังว่าไม่รู้ตาเยาไปพูดอะไรให้เขามาด้วยเขาก็ไม่เคยมานะไม่เคยรู้จักหมู่บ้านอินขวางแต่เหมือนว่าเชิญเดินมาเที่ยวป่าดูสวนอะไรเงี้ยแต่เขาไม่รู้ว่าพื้นที่เกิดอะไรขึ้นแล้วก็
เขาก็มาเฉยพอมาวันโลกขาวเลยทำหน้าซีดเลย
แล้วพอมาถึงก็ ทีนี้ผู้ใหญ่น้องก็หาปืนมาให้แล้วเราบอกว่าถ้าไปรอบนี้เราต้องเข้าไปหมู่บ้านเขาก็ไปยืมปืนชาวบ้านมาให้นะปืนลูกซองเดียวนัดเดียวกับกระสุน
<laughs> โอ้ก็ไปได้มีอยู่สองสามกระบอกเหมือนกันรอบนั้นอ่ะ
เอาหลายกระบอกนะแล้วพอเราเดินไปถึงบ้านลุงดำเหมือนเดิมปรากฏว่า รอบนี้แม่งมีหมาตาม
เออมีหมาตามไปด้วยตัวนึง
ไล่มันก็ไม่ไป <laughs> แล้วพอไปถึงปุ๊บปรากฏว่าตาเยาอ่ะแกก็เคยมานะแต่แกก็ครั้งแกมาครั้งแรกที่หนีทหารพม่าครั้งสองพาเรามาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วเราบอกว่าหมู่บ้านยินขวามันต้องหักขวาเข้าตะวันตกแกไปซ้ายเจอทางแยกแกไปซ้ายผมกับพี่โอเนี่ยต้องเดินหลังเพราะว่าเราก็เดินช้าเดินไม่ทันพี่โอก็ตามไม่ดีผมก็ขาไม่ค่อยดีไม่ใช่ขาไม่ดีขาเบียด
อ่า เดินเดินช้า
<laughs> พอถึงสามแยกปุ๊บเห็นรอยตาเยาไปผมนั่งรอเราแรกนั่งรอกันสองคนนะ
นั่งเราสองคน
เขาไปสักพักครึ่งชั่วโมงเรานอนเล่นนั่งเล่นเดินกลับมาผิดทางวะ
เดินกลับมา
พอไปอีกแล้วเจอแยกก็บอก
ทีนี้ไปไม่ครบแล้วเรา
แกก็ไป ไปครึ่งหนึ่งแล้วเหลือครึ่งแล้วทุกคนก็เริ่มลังเลนั่งรอกันเลยดีกว่า
ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
พอครั้งที่สามนะที่เจอแยกอีกแกก็ยังไปอีกทีนี้ไปแต่แกคนเดียวแล้วคนอื่นนั่งรอแล้วสักพักเดินกลับมาผมก็บอกจำไว้นะพอเจอแยกอะไรมันต้องขวาหักขวาไว้เพราะว่าอินทนิลขวามันอยู่ตะวันตกของชุมพรนะ
ถ้าลงซ้ายมันก็กลับมาย้อนไอ้รับล่อนี่เหมือนเดิม
พอไปถึงปรากฏว่า แกพาไปที่จุดเดิมแล้วทีเนี้ยแกบอกว่าแกจะไปสังเกตค่ายฐานพม่า แกจะพาเดินข้ามเขาอ้อมหนึ่งอะเราสภาพนี้ไม่ไหวแล้วผม
โอ้แล้วไม้ไผ่ไม้ไอ้ป่าที่เขาถางไว้ไม่ได้จุดนะครับโดนโอ้โหโคตรลำบาก
โอ้ งอแงแล้วผมพี่โอก็เลย ยังไงนะเราบอกไม่ไป
อืม
ใครไป
เราแยกกันมาสามคนมีหลวงท่อ
เราลองตัดหา ลงหมู่บ้านเลยตัดลงไอ้ลำคลองแล้วตอนนั้นก็เริ่มมืดแล้ว แล้วก็เขาก็ไปค่อยๆไปเงียบๆกลุ่มแรกนะค่อยไปเงียบๆเราบอกว่าเดี๋ยวไปเจอบ้านหลังข้างล่างนี่แหละ ปรากฏว่าเราพี่โอผมอะพี่โอลุงท่อ3 คนโอ้ลงมาอย่างกับตลาดนัดเลยตุ้มตำตุ้มตำ
ลงท่อสามคน
<laughs> คลิ้งกันลงมา พอเราถึงในเจอลำคลอง อาบน้ำสบายใจไป
อาบน้ำ หลวงท่อเอาพาสบู่อะไรไปเรียบร้อยอาบน้ำถูสบู่
นางสบายใจเลย แล้วสักพักก็เดินตามลำคลองก็มาเจอบ้านหลังนะครับปรากฏว่าพวกเขามานัดเจอกันเขาก็คืนนั้นก็นอนที่นั่นคืนหนึ่ง
ที่นัดเจอกัน
พอ
ตอนเช้าเขาชวนกลับแต่กลับทางเดิมเราบอกโอ้ไม่ไหว
ผม ไม่ยังไม่กลับตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะ เหมือนตะเยาอ่ะแกมารับจ้าง
มีจุดมุ่งหมาย
ลุงท่อ เหมือนมันจะมาหาอาวุธปืนที่เขา
ซ่อนกันไว้
ซ่อนไว้อะไรเงี้ยแกก็ไม่ยอมกลับ แล้วให้พวกเราไปรอกันบนเขาที่เดิม เราก็ขึ้นปีนบนเขาไปรอกันอีกแล้วปรากฏว่าแกบอกแกไปสังเกตการตรงค่ายฐานพม่าแป๊บหนึ่งว่าก็ไปหายไปแล้วนะ พอหายไปนานเราก็เริ่มรู้สึกผิดสังเกตตอนนั้นหมาเห่า หมาเราเนี่ยที่ตามเราแล้วเราก็ตกใจถ้าหมาเห่าแสดงว่า
ต้องมี
ต้องบรรฐานถ้าฐานพม่าอยู่แถวนั้นมันต้องรู้ว่าต้องมีคนอยู่แถวนี้
คน
พี่ชนครับเดินถือมีดจะปาดคอเลยบอกใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวคุยมันก่อน สุดท้ายก็มันก็ไม่เห่านะมันก็ดีเราก็เลยบอกว่ากับพี่ชนว่า ระหว่างเราไปตามหาตาเยาดีกว่ารู้สึกผิดสังเกตแล้วก็จะได้ข้ามไปหนึ่งบ้านด้วยแต่ให้ปีนเขาไม่ปีนแล้วนะเพราะสภาพผมไม่ไหว ก็เลยฝากพี่โอไปกับคนที่เหลือ แล้วผมก็พี่ชนก็ลงไป
ลงไปลาดตระเวนก่อน
พอลงไปถึงก็ไปเจอข้างล่างบ้านพี่สิทธิ์ก่อนมั้ง
บ้านพิสิทธิ์
ก็ตอนที่ตาเยาบอกว่ามาครั้งแรกบอกเห็นฐานพม่านั่งอยู่หน้าบ้าน ตอนที่มาครั้งนู้นเนี่ยแต่เรามาดูเฮ้ยแกมั่วหรือเปล่าเพราะว่าหน้าบ้าน
มันไม่มีร่องรอยเลย
หน้าบ้านอยู่หน้าคลองถ้าแกลงมาด้านหลังบ้านแกจะมองทะลุบ้านไปเห็นเขานั่งอยู่หน้าบ้านได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วหญ้าก็เริ่มขึ้นถึงเอวแล้ว
มันไม่มีรอยหญ้าล้ม
มันไม่มีรอย เราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะไม่มีใครแล้วแต่เพื่อความไม่ประมาทก็ไปกันตอนนั้นพี่โออยู่บนเขา
รอยคนเดินไม่มี
พอเราไปปุ๊บ ปรากฏว่าเจอป้อมยามก็มันเริ่มใกล้แล้วแหละใกล้กับฐานพม่าคือเขาจะตั้งฐานไว้เป็นบังเกอร์เป็นสนามเพลาะอะไรมีรังปืนก่อนอะไรเรียบร้อย
ฐานใหญ่
เราก็เลยมองล่อๆไป ผมก็เริ่มคุยพี่ชนว่าเอาไงวิ่งล่อปืนก่อนสักคนได้ไหมเพราะตายยังตายคนเดียว <laughs> แล้วก็บอกพวกนี้ตอนก่อนลงมาบอกว่าถ้าได้ยินเสียงปืนก็คือให้กลับเลยไม่ต้องรอกัน
ถ้าจะยินเสียงปืนคือไปเลยไม่ต้องรอ
เพราะไม่มีประโยชน์กันเพราะว่าถ้ามีเสียงปืนแสดงว่าพวกเราก็น่าจะไม่รอด
เพราะชุดทหารอยู่เป็นค่ายแบบนั้นมันต้องเยอะแน่
มันต้องมีปืนกลมือแล้ว แล้วยามก็เริ่มผมก็มองสังเกตการณ์ไม่เห็นมันไกลนะแล้วก็ ผมก็พี่ชนก็ไล่เคลียร์ไป ตาก็มองเลยก็วิ่งล่อปืนกลกันมาเจอป้อมมันอีก แต่หลบหมอบซ้ายหมอบขวาเอาหินเคลี้ยงแล้วกระโดดหลบกันก็ <laughs> มันยิงสวน สุดท้ายไม่มีใครคิดว่าน่าจะร้างแหละแต่เพื่อความไม่มั่นใจก็เริ่มเข้าหนึ่งบ้านเริ่มเคลียร์ทีละหลังเคลียร์ทีหลังเปิดเข้าไปปรากฏว่า
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็เลยให้พี่ชนอ่ะผมก็เดินไม่ไหวขึ้นมาตามพี่โอ
ตาม ตามกลับขึ้นไปตามผม
แล้วก็ตามตาเยามาแล้วคืนนั้นเราก็นอนที่บ้าน ลุงท่อนี่เด็ดขาดสุดเลยเดินขึ้นไปชั้น2บ้านเราเจอผ้าห่ม
นอนชั้นบนเลย
ไม่ต้องห่วงพวกนี้ลาดตระเวนพวกนี้ระวังยามไหมตาเยาไม่กล้านอนตาเยาไปนอนตรง
กอกล้วยหน้าบ้าน
กอกล้วยระวังไฟให้ก็ถือว่าแกโอเคแหละ
พอตอนดึกยุงกัดเกือบตายเลยเดินเข้าบ้านนะ <laughs> ไม่ไหวว่ายุงเยอะ
ผมก็นอนผูกเปลนอนบ้านผม
ผูกไปนอนกับทรายแล้วก็บางคนก็นอนบนโต๊ะ
แล้วก็ พอก็คุยกันว่า เราต้องหาศพพี่กรให้ได้อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้อยู่ไหนแต่มันอยู่บริเวณข้างบ้านนั่นแหละก็เลยคุยคนที่เข้ามาด้วยเขาบอกว่าเขาไม่รู้นะว่ามันมีเหตุการณ์เรื่องเนี้ยคือเขาชวนมาก็มาเงี้ย คนที่มาชุดหลังกับตาเยาเนี่ยนะ
เขาชวนมาก็ว่ามาเที่ยวป่ากันเขาก็มา
เราก็ เขาไม่รู้พื้นที่มันอันตรายไงเราก็เล่าเขาฟังแล้วก็เขาบอกทางนั้นต้องหาให้เจอว่าศพก่อนนอนแล้วก็ยกมือไหว้พี่กรว่า ถ้า พี่จะกลับบ้านผมมาพาพี่กลับบ้านนะมาเข้าฝันบอกหน่อยว่า
ว่าอยู่ตรงไหน
เช้ามืดก็ฝันเห็นแกมายืนอยู่ข้างรั้วสภาพลอยขาไม่มีนะใส่เสื้อตัวเดิมที่เราเคยเห็นนั่นแหละ
ถึง
ตื่นเช้ามาก็บอกทุกคน เช้าถึงก็พังรั้วไหม
พังรั้วออกไปหา
แล้วก็ขุดหาดูปรากฏว่ามันมีเนินขึ้นมาขุดขุดแล้วมันก็ไม่เจอ
หญ้ามัน รกด้วยช่วงนั้นแหละ
แล้วก็
นาน
เราก็หากันสักพักไม่เจอขุดทั้งขุดทั้งพยายามสุดท้ายมันมีหมาเห่าบนเขาซึ่งมันไม่ใช่หมาของเราเราก็รู้สึกเฮ้ยผิดปกติแล้วก็เลยบอก
ผิดปกติ กลับ
เฮ้ยกลับแต่เราใช้กลับทางเดิม
จะกลับทางเดิมผมโมไม่ไหว
บอกไม่เอา <laughs> ถ้ากลับทางเดิมนี่เดินกันวันเต็มๆแต่ถ้ากลับทางเก่าที่เราเดินเข้าออกเนี่ยมันก็อย่างมากก็ครึ่งวันแล้วก็ได้สำรวจในหมู่บ้านด้วยก็ยกมือโหวตกันทุกคนก็มากับผมก็มากันเดินมาตามทางก็สำรวจบ้านก็บ้านชาวบ้านนะส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดอ่ะ
เหลือแป๊บเดียว
ก็โดนรื้อโดนอะไรไปหมดแล้ว
ไอ้ไม้กระดงไม้กระดานนี่หลังคามันเอาไปหมด
แล้วก็ออกมาทางนั้นปรากฏว่า ก็ข้ามสวนมาบ้านพี่นุ้ยพอเดินบ้านพี่นุ้ยเจอพี่นุ้ยนี่แกใส่ปุ๋ยยางอยู่แกบอก
แต่บ้านซ้ายนี่ยังอยู่ครบหมดทุกอย่างนะ
บ้านเราอยู่ครบ
ไม่ไอ้หลังคาอะไรก็ไม่โดนรื้อ
แต่ระบบไฟไปหมดเสาไฟหมด
แผงโซลาร์เซลล์หลอดไฟหม้อแบตเตอรี่มันขนไปหมด
แต่เราออกมาถึงบ้านพี่นุ้ยปรากฏว่าเจอพี่นุ้ยพอดีแกบอกอย่าเพิ่งไปวะฐานไทยมาลาดตระเวนมาทุกวันเลยวะเนี่ยกำลังได้เวลาจะมาแล้วทรายรอนี่ก่อนวะ ผมก็
โอ้นอนรออยู่ที่ในป่ากาอยู่ของพี่ไข่นุ้ย
แล้ววันนั้นคุยนานฐานคุยนานมากเราก็นอนรอครึ่งวันแนงพูดเล่นๆอยู่
เกือบวันแล้ว
ไอ้นี่ฐานพม่านี่แค่นี้กูยิงแล้วกูไปซะแล้วฐานไทยแม่งยิงแล้วเรื่องไม่จบ <laughs> ก็รอนะรอเสร็จเขาก็กลับไปพอกลับไปพี่นุ้ยแกเอาข้าวแกก็หุงข้าวเลยแล้วก็กินข้าวกันแล้วก็แกมาตามแล้วก็บอกว่า
พี่ไข่นุ้ยก็มาตาม มันไปแล้วอะ
พี่นุ้ยแกมีรถ เครื่องไงบอกไปโทรหาลุงสิงห์หน่อยลุงสิงห์กำลังมาพอดีเรานัดว่าแต่แกจะไปที่ชุมพรบอกให้เลี้ยวมารับทางนี้แล้วก็ได้
มอเตอร์ไซค์
จะได้ไม่ต้องไปทางนู้น ปรากฏว่าโทรติดพอดีลุงสิงห์กำลังมาถึงสวีตรงนี้ก็เลยแกก็เลี้ยวเข้ามารับพวกนี้เอาปืนเอาอะไรกับอ้อปืน
เออปืน
ถือไว้ทั้งวันลากอยากลองยิง ยิงแม่งทุกกระบอกไม่ลั่นตะกบอก <laughs> ถือไว้โคตรเหนื่อยเลย เสร็จแล้วก็
ถือหนักเป๋า
เราก็เลย กับลุงสิงห์มาถึงถนนใหญ่แหละแล้วก็เอาหมาตัวแรกกลับขึ้นไปส่งด้วยเพราะว่า
เอากลับไปขึ้นช่องหินหมูอีก
รถพี่เยาพวกนี้เขาอยู่ตรงช่องหินหมูเอาปืนอะไรไปคืนเขาไปลุงสิงห์ผมว่าลองปากทางกับพี่โอแล้วก็โทรให้กุ้งมารับ ทีนี้เราก็เริ่มรู้สึกว่า ไม่มีหวังก็เลยโทรหาต้นตอนนั้นบอก
ที่ต้นเขารู้ว่าฝังอยู่ที่ไหนเพราะว่าพ่อเขาคนฝัง
เพราะเขาฝังเนี่ย พ่อกับเขาว่าเป็นคนไปฝัง ก็เลยตามต้นมา เพราะงานนี้ต้องให้เงียบ
นัดกันอีกอาทิตย์หนึ่ง
งานนี้ต้องให้เงียบเพราะว่า เราต้องเข้าทางนี้ ก็เลยรีบมาถึงก็นัดพี่นุ้ยเหมือนเดิม รอบนี้มีใครนะมีบ่าวกับรงเหมือนเดิม
พวก บ่าวรง
แล้วก็มีพี่โอ
และเพื่อนบ่าวอีกคนนึง
บ่าวกับรงสองคนแค่นั้นแหละมีบ่าวมีรงมีต้นมีพี่โอผม5
ไอ
คน
ห้าคนไอ้ชุดนู้นที่ว่าเพื่อนเจ้าลงรุ่นมาตั้งแต่ชุดที่สอง
5 คน แล้วก็เราก็เลยเข้าไปทางเดิม พอเข้าไปปุ๊บ บอกว่าด้วยความรีบนะจอบก็ไม่ต้องเอาด้ามไปหาข้างหน้า ก็ให้ต้นเดินหาแล้วก็ พี่โอก็บอกว่าถ้ามีปฏิหารย์อะไรก็
ให้เจอ
บอก ปรากฏว่าอยู่ๆตอนที่เราไปขุดไอ้ต้นบอกน่าจะเนี้ยมันเป็นหลุมสี่เหลี่ยมนะมันลึกลงไปพอดี
เป็นรอยลุ่มลงไปเป็นสี่เหลี่ยมอะ
แต่หญ้ามันก็รกมาแล้วแหละแต่มันจำได้ว่ามีไม้ขอนพาดอยู่ตรงใกล้ขอน พอเจอว่าตรงนี้น่าจะใช่พอเริ่มถางกันปรากฏว่า
ฝนตก
ฝนตกทั้งที่ไม่มี
มัน ไม่มีเมฆ
เมฆไงอะไรนะแล้วถ่าย
ลงแบบ ฝอยๆฝอยๆมา
เหยียบมาเป็นร้อยมาเลย
หยุดเป็นรอยแบบนี้นะ
นี่เราดินคุดด้วย
เออรอยดินคุดตรงนี้นะมั้ง
ฝนตกแล้ว
วางก่อไผ่มันเลยเนี่ย วางก่อไผ่แบบนี้
น่าจะใช่ ฝนตกพอดีเลยนะ ลองขุดลงแล้วพี่
แต่ดีใจเรา นี่เราคุดมา
รอยคุด มันแหละ
สุดลงไปเลยไหม
นั่นนะ
นี่ดีใจ
อืม
ที่ว่าพาไปเจอพระ
ก็เลยขุดไปสักพักหนึ่งมั่นใจว่าใช่แล้วเป็นหลุมศพแน่แต่ว่าเราคิดว่าหลุมศพทั่วไปเขาหันหัวทางทิศตะวันตก
ไอหัวยังติดตะวันตก
แต่เนี่ยเขาหันทางทิศตะวันออกเพราะก็บอกลุงเหมือนบอกอยากให้เฮี้ยนว่า
ให้
ไอ้
ได้กลับบ้าน
บ่าวฟันปุ๊บก็โดนจมูกพี่กรอีกที
<laughs> พี่โอ้อะไรก่อนควันเนี่ย
เอา
พี่โอ้ก่อนควันที่ว่าโดนดั้งจมูกหักอะ
นะขอโทษ นะแล้วก็ได้
โป๊ะเดียวโดนดั้งจมูกหักไปเลย
เขาก็ได้ศพมาด้วยความดีใจนะข้าวอะไรข้าวสารอะไรนะมาม่าอะไรที่ออกมา
เอามาม่าไปต้มกินก็ไม่ได้เพราะว่าหม้อเมื่อมันเจาะทะลุมา
มาด้วยความดีใจด้วยแหละว่าได้ศพพี่กรณ์นี่ออกมาเพราะว่า
ได้สอบ
เราก็อยากได้ศพพี่กรณ์ให้น็อตนะ
กะว่าเดินออกมามันยังไม่ทันมืด
ก็เดินแบกมาไม่น่าเชื่อนะก็เหมือนกัน
โอ้ตัวกันนิดเดียวแต่ว่ามามันจะมาหนักเลยอะ
เราก็พอถึงริมคลองแล้ว
ไม่รู้สึกว่าสองผลัดนะ ผมจับคู่กับ เจ้าบ่าว
ไอ้เจ้าบ่าว
ถึงก็
ต้นไก่รง ส่วน
ตัวเท่าๆกัน
ผมไม่ได้แบกครับผมถ่ายรูปอย่างเดียวถ่ายรูปอย่างเดียว
<laughs> แบกออกมาได้ครึ่งทางมั้งผม ไม่ได้กินข้าวเป็นลม
เป็นลม เดี๋ยวเป็นลมยังถ่ายรูปแล้วพี่โอนอนแผ่แล้วก็คนได้ไปแซวว่านั่นสองศพ
สองศพ <laughs> นอนอยู่ข้างสอง
ถึงบ้านพี่นุ้ยก็ยิงปืน ยิงปืนบอก
ข้ามคลองบอกเจ้าที่เจ้าทาง
ข้ามคลอง แต่แล้วพอได้ยินเสียงปืนพี่นุ้ยวันนี้ในหัวชาญก็เหมือนเขาก็จะรู้แล้วแหละเขาก็มากัน
ว่าพวกเรามา
เขามาทุกคนดีใจว่าทำได้แล้วแกก็ เดี๋ยวออกไปว่าต้องเจอทหารแน่วะแกก็เอาเหล้าขาวไปพ่นใส่ตัว
พ่นใส่ตัวว่าผมเมา
ก็ถามไปเลย เดี๋ยวถ้าด่ากันมันจะได้อ้างว่าเราเมา แต่ต้นก็ใส่รถต้นไปไว้นะแล้วก็เราก็ไม่กล้าเคลื่อนย้ายศพเพราะว่าต้องรอญาติเขามายืนยันก่อนเพราะอยู่ๆเอาศพเที่ยวแห่ออกไปมันก็
ไม่ได้
แล้วก็ศพไว้หน้า บ้านพี่ยาวนะบ้านเช่า
มันไปยาวก็กับไอ้โรงเรียนร้างโรงเรียนที่ว่า
ค่ายทหารอยู่นั่นแหละแต่ทหารพอได้ข่าวปุ๊บเขาก็มาดู
ค่ายทหาร มา
มาถามนู่นถามนี่ถามนั่นไม่ตอบ
เอาศพใครมาเนี่ยใช่ไหมวะ
เราก็เลยบอกไป
คุณรู้ได้ไงว่าใช่
ถอยไปไกลๆเลยถอยไปไกลๆเลยไม่ต้องมายุ่งเลย <laughs> แล้วก็ให้มันขีดเส้นถนนนะมึงห้ามมานะมันอยู่ฝั่งนู้นแหละไม่ต้องมาแล้วก็ให้ชาวบ้านเฝ้าหน่อยตอนแรกผมกลับมาก่อนให้พี่โอกับพี่โนเอ้ยพี่โอเฝ้าคนเริ่มมาเฝ้าแล้ว
พี่โอผมเฝ้าอยู่คนเดียวแล้วก็กับพวกชาวบ้านทรายกลับมาธุระก่อน
มาอาบน้ำอะไรก่อนแล้วก็ตอนเช้าก็ไปชาวบ้านเริ่มมาเยอะแล้วพวกญาติญาติเขาก็เริ่มมากันแล้วมาจากชุมพร เราก็เลยคุยกับตำรวจ เขาบอกว่าต้องให้ญาติไปแจ้งความก่อน ก็ไปแจ้งความอะไรก็พอเราก็ย้ายศพมาไว้ที่วัดนะวัดแพรกแห้ง
วัดแพรกแห้ง
ที่ชุมพร ก็ตอนนั้น ให้น็อตคนนี้มาดูแต่ว่าเหมือนเขาก็ยังไม่ค่อยเชื่อว่าเป็นศพ
ไม่ค่อยเชื่อว่าเป็นศพพี่กรณ์
แต่เราก็ถ่ายคลิปไว้ช่วงนี้เราคิดแล้วเราต้องถ่ายคลิปไว้เพราะว่า
เราขุดจากตรงไหนมาเอาแบบมันชัดเจน
คือการ เพราะว่าในอินทนิลขวางจะมีสักกี่ศพใช่ไหม
ง่าย
มันมีศพเดียวแล้วถ้าเราเอาศพที่อื่นมาเนี่ยไอออกมาไม่เท่าไหร่ไอแบกเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย <laughs> แบกเข้าเสือกแบกออก <laughs> แล้วก็เลยมา
แต่ตอนเปิดผ้าดูก็ยังเป็นเข้าหน้าของพี่กรณ์อยู่นะแต่ว่ามันตอบหมดแล้ว
ใช่แล้วก็ ชุดนั้นใช่เสื้อแล้วก็เห็นที่คุยกับน็อตล่าสุดนั้นบอกน็อตจำผ้าห่มได้
เสื้อ
นะครับเราก็เลยเอามาที่วัดแล้วก็ชาวบ้านก็มาทำบุญทำอะไรให้ก็ได้ทุนการศึกษาน็อตนิดนึง
แล้วก็ชุดจากอินทนิลขวางก็ เข้าไปเยอะครับไปงานศพไปช่วยกัน
มาช่วยกันทำงานศพจัดงานศพให้
ให้
แล้วก็ศพพี่กรณ์ก็เขาใส่เขาตอนแรกเขาใส่อะไรใส่บล็อกไว้ใส่รอหมอกัน
ได้ก็เขา เรียกผนึกไว้
นะ
รอ
แต่มารู้ทีหลังว่า
เผา
ญาติเขา ว่าพี่กรณ์มาเข้าฝันให้เผาเขาเผาไปแล้ว เผาศพพี่กรณ์ไปแล้ว นั่นแหละครับ
ภารกิจเอาศพพี่กรณ์ออกมาสำเร็จ
มันก็ไม่ง่ายนะ
<laughs> 3 รอบครับ
สาวรอบแทบตาย
2 รอบแรกนี่เกือบสิ้นใจ
<laughs> เข็ด
แล้วก็ไม่ได้ด้วย
เดินป่านี่ขาดไม่ได้เลยน้ำอาหารเนี่ย
ผมตอนหลังนี่น้ำนี่ต้องเก็บไว้เป็นส่วนตัว 2-3 ขวด2 คนเต้าซ้อกล่องหนึ่ง
<laughs> เสบียง
กันหิว
โอเคครับขอบคุณมากครับทุกคน
ครับผมแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยติดตามตอนต่อไป
What the fuck?